ผมนายสุนนท์สุขานพงศ์ครับ
ผมนายสวิสุนีครับ
ผมนายเฉลิมเกียรติ วันนี้ผมจะมา อธิบายวิธีการใช้งานเครื่องรับซื้อกระป๋องอลูมิเนียมอัตโนมัตินะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการอธิบายระบบภายในของเครื่องรับซื้อกระป๋องอลูมิเนียมนะครับ ระบบแรกของเราเลยคือระบบเซ็นเซอร์เหนี่ยวนำนะครับ เซ็นเซอร์เหนี่ยวนำของเราจะมี 2 ตัว เป็นทางด้านตัวรับกระป๋องตัวที่ 1 กับรับตัวกระป๋องตัวที่ 2 นะครับ เมื่อกระป๋องผ่านเซ็นเซอร์ตัวที่ 2 แล้ว กระป๋องจะขึ้นที่จอแสดงผล LCD นะครับ ว่ามีกระป๋องกี่กระป๋อง อันนี้ก็จะเป็นจอแสดงผล LCD ของเรานะครับ ต่อมาด้านในนะครับ จะมีบอร์ด Arduino ไว้สั่งการของอุปกรณ์ภายในของเครื่องรับซื้อกระป๋องอลูมิเนียมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายเหรียญของเครื่อง รับซื้อกระป๋องอลูมิเนียมอัตโนมัตินะครับ มันจะดีดเหรียญออกมาทางช่องนี้ ต่อไปจะเป็นการ กดสวิตช์นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์กดยืนยันนะครับ เพื่อที่จะให้เหรียญตกลงมา จบแล้ว ขั้นตอนที่1นะครับนำ กระป๋องใส่ช่องรับซื้อกระป๋องนะครับ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับจอแสดงผล LCD จะขึ้นตัวเลขนะครับไม่เห็นเลย เมื่อใส่ครบ2กระป๋องนะครับ เราสามารถกดสวิตช์ได้1ครั้ง และเมื่อกด1ครั้งเหรียญจะตกลงมานะครับ2กระป๋อง1บาท จะมีดีเลย์5วิที่จอแสดงผล LCD นะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิต4กระป๋อง2บาทครับ เมื่อครบ4กระป๋องแล้วนะครับ เราจะทำการกดสวิตช์ยืนยันเพื่อให้เหรียญตกครับ เหรียญก็จะตกลงมา2เหรียญตามที่เราตั้งโค้ดไว้นะครับ4กระป๋อง2บาท เดี๋ยวเพิ่ง ปล่อยไปจบของจบการนำเสนอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ